พี่
แม่นบ่
ถังเขียวป่ะน่ะ
ยะ
พี่ ขอถังเขียวป่ะนะ
ไป แม่นบ่
เอาเลยครับ มาสิไหม
เร็วๆ มันสิไหม้
ไฟฟ้ามาแล้ว
อย่า บ่ต้อง บ่ต้อง ไฟไหม้หม้อ อุบัติเหตุ มันบ่พอ ไฟนี่จังได๋
มัน
ใส่หลายบ่
ร้อนแรง
ใส่หลายบ่ครับ
เออ มันต้องถังเขียว เดี๋ยวมันอันตรายต่อเขา
จริง ไม่รู้ครับ จริง
ไฟไหม้หม้อ ไฟ อุบัติเหตุ
ครับ ไม่
เอาทำท่าใส่ถูก ไหน พี่คือน้อง น้องเดียว
เช็ค วัน ทู
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับ
อุบัติเหตุ แตกตึม
เราถอยออกก่อนได้ไหม